ถ้ำนี้คือถ้ำที่หลวงพ่อเภาอยู่นะครับ เดิมทีเนี่ยไม่มีอาคารบ้านเรือนให้ท่านได้เป็นกุฏิให้ท่านได้อาศัยอยู่นะครับท่านก็อาศัยอยู่ในถ้ำโอ้ กว้างอยู่นี่
ก็ข้างล่างเป็นที่เดินจงกรมได้
โอ้
พอเดินจงกรมได้
ผมเห็นอักขระยันต์ด้วยสเต็กมาดูนี่มาถ่ายตรงนี้มีอักขระยันต์ด้วย
ครับ
มีอักขระยันต์อยู่ปากถ้ำด้วย เห็นไหม
อืม
เราอาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าเรา มันก็
ก็ลงไปชมได้
ชื้น มันชื้น
เดี๋ยว ตากล้องเดินตามหน่อยได้ไหม นะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ
ก็มีค้างคาว
ขอเข้าไปดูหน่อยเพราะว่า ขออนุญาตนะครับ ไป
ข้างล่างนี้ก็มีพระประธาน เป็นปั้นเหมือนกัน
อันนี้เขาสร้างไว้ทำอะไรครับตัวเนี้ยอ่างน้ำ
จะเป็นเทพ
คือพระอาจารย์ท่านอยู่นี่มีลูกศิษย์ไหมหรือว่าท่านอยู่รูปเดียว เจอสิ่งปลูกสร้างอยู่ตรงนี้นี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวตากล้องมาดูหน่อย
ครับ
เนี่ย ไม่รู้ว่าทำเป็นอะไร
เป็นแผงพระ
เป็นคล้ายๆกับ
พระ
อือฮึ
พระผงพระเครื่องพระอะไรเนี่ย
เออ
แผงสมบูรณ์มีอยู่แผง
ทำด้วยปูนอ๋อนี่ไงนี่ไงมีแท่นพระอยู่
ฝั่งนี้เนี่ย
เนี่ย
ของนี้ด้วย
โอ้ยเต็มไปหมดเลยนี่
เออ
เนี่ยครับเป็นพระผงพระแผงนะครับ
เออ
ที่ทำด้วยปูนใช่ไหมครับ โอ้ถูกกระเทาะถูกขโมยเหรออาจารย์
ก็หลุดร่วงตามกาลเวลา
ก็ไม่มีใครขโมยหรอกมั้งเนาะเพราะว่าไม่ได้มีมูลค่าอะไรเนาะ นี่ครับมีอักขระยันโบราณมีอักขระคาถาอยู่ด้วยนะครับ ใครแปลคาถาออกบ้างครับนี่คือคาถาอะไรครับ คาถาอะไรเนี่ยภาษา
น่าจะเกี่ยวกับสติสัมปชัญญะ
เหรอครับ นี่ไม่รู้เลยครับนี่
ต้องคนอ่าน
ใครมาทำไว้พระอาจารย์รูปแรกเหรอ
น่าต้องลงภาษาของ
นี่ภาษาขอมเนาะ อักขระภาษาขอม เป็นพระคาถาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้พบ ภาพอันนี้ไหมภาพเขียนโบราณไม่มีเนาะ
อันนี้มัน ไม่ได้ขุดซ่อง ถ้าขุดซ่องก็น่าจะเจอ
หุยข้างในนี่มีอะไรไม่รู้ระยิบระยับเต็มไปหมดเลย
มีความชื้น
ดูดิ ดูนี่ตากล้องดู
ถ้าเปียกมีความชื้น
อืม
อู้
ถ้ามันเปียก
เห็นไหม
มีน้ำ
โอ้โห ข้างในไปได้อีกเหรอครับ ทำไมพื้นมันนุ่มอาจารย์
ขี้เก่างั้นเนี่ย